ປາໂຕຄັກເລີຍ.
ຈ້າ.
ຫຸບເລີຍເນາະ.
ຫຸບໃສ່ເລີຍ.
ປາ ພີ່ນ້ອງ 2 ບາດ ເກືອບເຄິ່ງຄຸ. ໄປກ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ.
ກ້ອຍກໍໄດ້.
ຜູ້ໃດມັກກິນດິບກໍກ້ອຍ.
ເຂົ້າບໍ່? ມາລຸ້ນກັນເດີວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍຫຼືບໍ່.
ໄດ້ບໍ່? ເທຄຸລະ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ມື້ນີ້ພາກັນອອກມານາພີ່ນ້ອງ ອອກມາຊ່ອນປາຊິວ. ຄືມື້ໜ້າເຮົາໄປຢາມຕ້ອນແຫຼະ ປາຊິວຫຼາຍ ມື້ໜ້າເຫັນປາຊິວຫຼາຍ ກໍເລີຍພາກັນອອກມາພີ່ນ້ອງ. ກະຊິເກັບເປັນກະປູ ເກັບຫອຍໄປນຳພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍເຕີບເນາະລະ. ໃນທົ່ງໄຮ່ທົ່งນາພີ່ນ້ອງ ເກັບເມືອເຮັດຂອງກິນແລງພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບายดีພໍ່แม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน ມື້ນີ້ກະພາກັນອອกมาຊ່ອນປາຊິວ.
ຈ້າ.
ປະ ມັນຊິຄ່ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຕາເວັນແດງແລ້ວ. ຕາເວັນ ໃຫ້ເບິ່ງທາງນີ້ ຕາເວັນເລີ່ມຊິຕົກແລ້ວ ເຮົາກະຊິພາກັນໄປເລີຍ ປະ ສາມີ.
ໄ
ປທາງພຸ້ນ. <laughs> ເພາະວ່າມາມື້ນັ້ນເຮົາເຫັນອັນນັ້ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນປາຊິວແລ້ວກະກຸ້ງຫຼາຍ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍພາກັນຕັ້ງໃຈມາຊ່ອນປາ ແລ້ວກະເກັບກຸ້ງຫອຍປູປາໃສ່ຄຸມາກິນ <laughs> ມາເຮັດກິນແລງ.
ຫຼາຍຢູ່ໃດ໋ ໃນທົ່ງນາຫອຍຫຼາຍ.
ເຂົ້າກະບາງໝ່ອງກະຖອກແລ້ວເນາະ ບາງໝ່ອງກະເລີ່ມຊິໄດ້ກ່ຽວແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຂົ້າເຮົາຫາກະມານ <laughs> ຫາກະຕັ້ງທ້ອງ.
ໄຂ່ຫອຍພີ່ນ້ອງ.
ຫອຍບໍ່?
ໄຂ່ຫອຍ.
ໂອ້ ໄຂ່ຫອຍ
ເປັນສີຊົມພູ.
ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ຫອຍ. ບ່ອນໃດທີ່ມີໄຂ່ຫອຍແລ້ວ ສະແດງວ່າບ່ອນນັ້ນອຸດົມສົມບູນ. ໄປ ຍ່າງໄປ ໄປ ເລັ່ງມື ເລັ່ງມື ມັນຊິມືດກ່ອນ. <laughs> ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງຕາມໄຮ່ນາເດີ ມີກຸ້ງຫອຍປູປາເກັບໄປນຳ.
ມັນແບບ ນ້ຳມັນຂຸ່ນມາກເລີຍ ແນມບໍ່ເຫັນ.
อันนี้ก็ตะเว็นเย็นๆ ก็พากันลงมาหาอยู่หากิน เอ้ย เสียงบ่อน เสียงปลาบ่ แม่นหยัง เจ้าเห็นหยังนี่
หอย
หอยบ่ อ๋อ อ๋อ มีหอย กะปูเด้ ก็มีกะปูอำเด้อ เอาเมือป่น มีกุ้งหอยปูปลาเอาหมด เห็นจะบ่สามีข้างใน ได้บ่ล่ะ ไฮ่นี่ถอกแล้วเนาะ ไฮ่นี่เนาะ สิได้เกี่ยวแล้วไฮ่นี่ มา มาใส่คุ เก็บไปนำ เก็บเล็กเก็บน้อยไปนำ ไป <laughs> สามีเด้ ได้บ่
ได้หน่อยเดียว
ฮะ ใส่คุ
เฮ้ย
ค่อยๆ ค่อยๆ มาได้แล้ว ใส่คุก่อน ได้บ่
เดียวตัวนี้แหละ
เอาบ่ได้ <laughs> เก็บเอาสามีหอย
เอ้ย สองหน่วยเลย
โอ้ สองหน่วยบ่ มันคบกันอยู่ <laughs> ใส่คุ แล้วก็เป็นหอย หอยจูบด้วยสิ มีหอยจูบ หอยจูบ เอานี่ โอ้ มีหน่วยใหญ่เนาะ
กะปูเด้อ
นี่กะปู กะปูน้อย กะปูน้อย นี่สามี นี่กะปูน้อย อยู่ไหน เก็บไว้เลย
ขอบคุณมาก
เออ เดี๋ยว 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 ละ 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 โอ้ย เออ โอเค จะเห็นยังไงนะ ได้ปะ โอ้ กะปู เรียกหอยจูบละ หอยจูบหลายอยู่ นี่ หอยหมดเลยพี่น้อง อยู่นั่นหอยหมด อ่ะ เก็บ เก็บละ
โอ้ นี่ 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 พี้ก็แม่น
แถวนี้หอยหลายอยู่ หอยนี่
หอยหลายอยู่
นี่ละพี่ พี่ละพี่ ปลา นี่ นี่ หน่วยใหญ่ๆ นี่ เห็นได้ปะ นี่ละนี่ ทางหน้าจ้ะนะ เออ
สามหน่วย
หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ทางพี่ละ ทางพี่นะ เข้าใจไหม มาคุ ใครถือมา ถือไหมมา ใครถือคุมา เก็บแล้วมาใส่แบบเดียว เออ เก็บเอา หลายอยู่ดอกหอยแถวนี้ ได้ปะ ถือคุละ เริ่มหลายเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลง <laughs> มาหาอยู่หากิน ทันอยู่บ่สามิง บ่ค่ำก่อนบ่เนาะ
บ่ดอก บ่ทันดอก
ไปซอยอันนั้นซ่อนแต่เบื้องต้นขึ้นมาเลย พอสุดห้องขึ้นมาเขาก็กลับเลย เป็นค่ำก่อน ถือแจ่วหวานมากินกับมะขามนะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งทรงน่าสิบ่ได้กิน เพราะว่าย่านค่ำก่อน <laughs> น่าจะเป็นเนาะ หาของกินก่อนพอได้กินแลง อันนั้นเบื้องนั้นเป็นข้าวของเขาพี่น้อง ข้าวเขาถอกแล้ว แต่ว่าเบื้องนี้เป็นข้าวเฮา อันนี้ครับยังเขียวทุ่มอยู่เนาะสามิง แต่ว่าเบื้องนะสุกแล้วของเขานะ เพราะว่าข้าวคนละแนว บางเจ้าบางบ่อนเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว ปั่นแล้วได้กินข้าวใหม่แล้ว
เฮายัง
<laughs> มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ใช้ข้าวบ่คือกัน ซ่อนเบื้องหน้าต้อนไปเลย มื้อนี้บ่ได้ยามต้อน เพราะว่าอีพ่อมายามตอนเที่ยงแล้ว
เคยเบิ่งนะบ่
ไหนบ่ถืกเคยบ่ เขาบ่ถืกเคยเลยเปลี่ยนเบื้อง ซ่อนกันว่าหนักๆ แล้วเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนนะ เอาขึ้นยามเลยลงใหม่ โอ้ย ขี้ตมพี่น้อง <laughs> ลมขนาด
ไหม้เด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่เด้อ ข่าวบ่ มาลุ้นกันเด้อ ว่าสิได้หลายหรือบ่ เต้นอยู่เด้ ไล่ไปนำ ไล่ไปนำ
ค่อยไล่ทางนี้ ไล่ให้มันเข้าเจ้าเลย เอาขึ้นอยู่นี่เด้อ มันสิมีคันบ่อน ดึงมาไว้แล้วยกขึ้นเลย ยกขึ้น ยกขึ้น มันมีคันอยู่นะ เออ ล้าง ล้าง เห็นบ่ล้าง โอ้ หลายแท้ ดึงพร้อมกัน สมิงคือบ่เคยสอน สมิงเคยบ่
สอนอยู่ สอนอยู่ แต่ว่ามันหนักๆ นะ
เออ พอยกขึ้น ยกขึ้นมานี่ เริ่มมืดแล้ว ตอนนี้มาอยู่นำกันละ ตอนใช่กัน หลาย เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้นเทิง ຂຶ້ນເທິງ ຂຶ້ນເທິງ.
ຢ້ານມັນເຫ່ຍ.
ຂຶ້ນມາຢູ່ຕາພັງ ເອົາຢູ່ນ້ຳຢ້ານປາໄປ. ເອົາຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ລະ ຢູ່ນີ້ກໍໄດ້. ມາ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງມາກ່ອນ. ອັນນີ້ທ່ຽວແລກກັນ. ໂອ້ ຄັກແທ້. ຈັ່ງພໍ່ວານນີ້ເຫັນຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຍັງລ້າງບໍ່ຄັກມາ ຍັງລ້າງບໍ່ຄັກ. ຕອນມາ ຕອນມາ ຕອນຕົວນີ້ກ່ອນລະ ຕອນຕົວນີ້ກ່ອນ.
ລ້າງນ້ຳກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຊິມີຕົມຢູ່. ລ້າງໄປນຳກ່ອນ.
ຕອນຫາກັນ. ມາ ຂຶ້ນມາ ເມື່ອລ້າງເຮືອນອີກຮອບໜຶ່ງ. ພີ່ນ້ອງນີ້
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ບາດດຽວເດີພີ່ນ້ອງ. ອໍ ຄົບ ຄົບສີ່ຄູ່ເລີຍ. ເອົາອີກບາດໜຶ່ງພໍເນາະ ເພາະວ່າເປັນວິຂຶ້ນສຸດທ້າຍເລີຍ.
ມີແຕ່ປາຊິວກັບກຸ້ງເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາມາລ້າງອີກຮອບໜຶ່ງ ຍັງມີຂີ້ຕົມຢູ່. <laughs> ປ່ຽນໃຫ້ບ່າວກຸ້ງເພິ່ນສອນພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ຕອນນີ້ກະຕາເວັນຕົກດິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຊິມາຕາເວັນມັນກະແດດແຮງເນາະ. ຊ່ວງສອງສາມມື້ນີ້ອາກາດຮ້ອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ປາຫຼາຍເຕີບຢູ່ໃດ໋ ເຕັ້ນຢູ່. ສະໝິງຂຶ້ນມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ <laughs> ຢ້ານປາໄປກໍເລີຍຂຶ້ນມາກ່ອນ. ປາຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດຫາກະສອນບາດໜຶ່ງເດ້ນີ້. ວ່າຊິສອນຈັກ 4-5 ບາດກໍຢ້ານຄ່ຳໄປພີ່ນ້ອງ. ສອນອີກເບິ່ງຮອບນີ້ ຄັນວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບກະຊິພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ.
ຄິດນ້ຳມັນ ມ້ວນເຂົ້າໄປ
ຄັກອີ່ຫຼີ.
มากันมากันมากันมา มาไอ้
ให้ล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
พักชิดนะชิด มา โอเคเอาขึ้น ได้ปะ
ก็
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละมา
ได้บักหลายนี่
สอน2 บาทพอเลย เห็นบ่สามีเห็นบ่
เอามาอุกินเนาะพี่น้องเห็นจ้ะ มีปลาเข็งนำพี่น้อง
คือว่าปลาบอลบางใหญ่ปลาจะได้บ่ล่ะวันนั้น
มันไปมันออก
ไป หม่องอื่นมาเลย
ปากกา
ออกแล้วเนาะ แถวคู่มาใช้คู่ละคู่มา
คักอีหลีพี่น้อง อีแม่มักขนาดได้เอาไปอุพี่น้อง
ไปอ้อ
อุเอาะใส่ผักขะแยงเนาะ
ไม่มัน อันนี้คือบาทที่สอง ปลาตัวขาเลย
จ้า
ถูกเลยเนาะ
ยกใส่เลย
ปลาพี่น้อง2 บาทเกือบครึ่งคุ ไปก้อยกันแล้วเนาะ
ก้อยก็ได้
พอได้มากินดิบกับก้อย
ผู้ใดบ่มักก็เฮ็ดสุกเอาก็ได้เลยพี่น้อง
มันก็จะสูงนะพี่น้อง เห็นนะนะ
พอเลยบ่กุ้งหรือว่าจะเอาอีก
พอเลยพอเลยคำเลย
หอมหนึ่ง
คำแล้วพอเลย เมื่อยแล้ว <laughs> มันนักเลยพี่น้องแกเนี่ย
นี่พี่น้อง
โอ้2 บาท มึง2 บาท
ถึงผู้
<laughs> ได้ครึ่งคู่
ไม่ได้เครื่องคุ พอเลย เอาละล่างแง่งไปเลย ล่างแง่งไว้ กินแล้ว
เอา2 บาทที่พากันกลับแล้วพี่น้องเพราะว่ามันก็ค่ำตะเวนเย็นเลย ค่ำเติบแล้ว สิมาหาเห็ดอยู่เห็ดกินให้น้องอนนท์ก่อนพี่น้อง ล้างสวิงพี่น้องก็สิพากันกลับแล้วตะเวนเย็นค่ำเติบเลยเอา2 บาทผู้ที่เครื่องขู่เลย <laughs> ก็มีหอยนำ
ไปกลับบ้านที่ตะเวนตกดิน
<laughs> ปลาหลายเลยพี่น้องแต่ว่าปลาใหญ่อะบ่ได้จักโตเลย
มี กระปูเนาะทางลม
กะกระปูหอย
มีกระปูหอย ก็ได้ปลาเนี่ยเนาะปลาเกินปลา
ปลาเข็งปลาเข็งแล้วก็
ผมแม่ปลาเค็ง ปลาอะไรปลา
ปากกระเดิด
ปลากระเดิด
กระเดิด ปลากระเดิดลายตัวเติบใช่ไหม ปลากระเดิดเนี่ยไปทอด ทอดกรอบๆมากินกับตำบักหุ่ง
แม่นกันได้หลายๆเนาะพี่น้อง
ก็มีหอยเบิ่งหอยกันบักไงนะ นี่คือของกินแรงครับพี่น้องวันนี้
ของกินแรงเอา
ลงทง
ได้ครึ่งคุ
<laughs> ลงมาทงรอบเดียว
<laughs> เฮ้ย
เมื่อยอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าพอแก่ส่วนลายที่นักขี้ตมแล้วเนาะ นักขี้ตมไม่นักปลาได้แหละใน2 บาทได้เท่านี้ เพื่อนเขาก็อยู่ก็ได้เกลือ พอเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ซ่อน2 บาทพอเลย เด้อเอามือเลือกครับตรงนี้ได้ ไปอยากออกก็อ้ออยากก้อยก็ก้อยเนาะ
แม่น
หลาย
ก่อย
พี่น้อง
เติม
กุ้งเนี่ยกุ้งลาย
คันใส่ของกับประมาณครึ่งของไปแล้วนี่กุ้งก็หลายบ่
ลายเติบ
โอ้ทางกุ้งทางป่าอันนี้คือสอน2 บาทพอเลยพี่น้อง <laughs> ถือว่าโอเคจะนอนหลายเนาะ ถือว่ามันอยู่หรอกอะ <laughs> เอาเสมอเสมอแล้วจะพากันกลับบ้าน
ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้วตะเวนตกดินเลย แต่พอดีสิเมื่อจะหน่อยกะเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ ลูกชายเลย
ให้หัวหน้าใหญ่
พอเลยเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ จะได้จบ อยู่หมองนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่
ลาไปก่อนนะพี่น้องฝากช่องน้องสาวเนี่ยเด้อ
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์K3ในเด้อจ้าพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนจ้าสบายดี